สวัสดีค่ะขวัญใจ Style ในวันนี้นะคะจะพาท่านมาใช้สิทธิ์เที่ยวไปด้วยกันลด 40% นะคะ กับบรรยากาศสุดหรูนะคะ ในแถบเขาใหญ่นะคะแอบบอกได้เลยว่าที่นี่นะคะ บรรยากาศคล้ายๆกับประเทศอังกฤษเลยนะคะขวัญใจ Style จะพาทุกท่านดูวิวก่อนเป็นยังไง นี่เป็นแค่วิวนะคะ โรงแรมที่นี่ลด 40% ดังนั้นจับต้องได้นะขวัญใจ Style เสียเงินไม่กี่บาทนะคะ แล้วแถมยังมีคูปองลดค่าอาหารอีก 600 บาท เป็นยังไงทำยังไงนะคะ จะได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ เที่ยวที่สวยๆแบบนี้ในเขตเขาใหญ่ ตามขวัญใจ Style ไปได้เลย ที่นี่จะเป็นห้องพักนะคะ จึงเป็นบริเวณ จุดใจกลางนะคะ ข้างหน้าจะมีห้อง มีสระว่ายน้ำ มีห้องฟิตเนสนะคะ ใครที่มาพักที่นี่ก็จะได้ ใช้บริการสระว่ายน้ำ อย่าลืมเอาชุดว่ายน้ำมาด้วยนะ เล่นด้วยนะคะ
เดี๋ยวตามไปดูบ้านเรากันนะคะ
เดี๋ยวอ่ะ โหหลังใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อาจจะ
บ้านใครอ่ะ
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 บันไดก็ไม่มีจะขึ้นไง นี่ดูชัดๆนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนจะเป็นบ้านส่วนตัวนะคะ แล้วก็น่าจะเป็น3ชั้นเลย เป็นห้อง Family มีที่จอดส่วนตัวเลย มีที่อื่นไหมคะพี่เพิ่ง เหมือนร้านกาแฟ เหมือนมาเดินที่ประเทศอังกฤษ ที่ไม่มีโควิด นี่นะ โอ้หรูจริงๆค่ะ มีโซนที่1หรูหรามาก เราไปดู ตึกต่อไป นี่เราพาดูบริเวณรอบๆนะคะ คงไม่ได้เข้าไปในห้องเนาะ
ไปเลย เดี๋ยวพี่ตามไป
อันนี้คนจะพักเยอะหน่อยนะคะ ขวัญใจ Style ก็พักอยู่ที่ตึกนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอ้ หรูหราเช่นกัน ที่นี่ตกแต่งสไตล์อังกฤษนะ ถึงแล้วห้องของเรา 423 โอ้ สุดยอด ที่นี่ครับเป็นเตียงแฝดนะคะ ห้องดีลักซ์ โอ้ เดี๋ยวเราไปชมเตียงกัน รู้สึกจะนุ่มมากๆเลย ว้าว ห้องน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำกว้างมากๆเลยนะคะ ห้องเป็นตู้กระจก โอ้ ที่นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะ เพราะว่า สะอาด น่ามาพักนะ เดี๋ยวไปดูระเบียงกันดีกว่า ระเบียงเป็นยังไง สวัสดี มีใครอยู่นอกระเบียงไหม โอ้โห สไตล์อังกฤษจริงๆ นี่ขวัญใจ Style คิดว่าตัวเองมาประเทศอังกฤษนะเนี่ย นอกจากสิทธิ์ในการลดค่าที่พัก 40% แล้วนะคะ วันนี้เรายังมีคูปองลดค่าอาหาร หรือค่าสถานที่ท่องเที่ยวในโรงแรมนะคะ 60% เลยนะคะ วันนี้ขวัญใจ Style ใช้สิทธิ์คูปองนี้ 600 บาทนะคะ ช่วยลดค่าอาหารสำหรับมื้อนี้เลยอร่อยอิ่มอร่อยไปเลย นอกจากโซนโรงแรมนะคะ ที่นี่ยังมีโบสถ์สวยๆ แล้วก็สวนสวยๆให้เราดูด้วยนะคะ ที่สำคัญเราได้คูปองฟรีเข้าไปดูด้วยนะคะ เดี๋ยวตามขวัญใจ Style ไปได้เลย ที่นี่นะคะ ถ้าใครไม่ได้พักที่นี่ต้องเสียค่าเข้าคนละ 75 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อเข้าไปแล้วจะได้น้ำอีก1แก้วนะ แต่ตอนนี้ขวัญใจ Style มาพักที่นี่นะคะ เข้าฟรี ที่นี่มีโบสถ์นะคะ เข้ามาสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญใจ Style พาเข้าไปนะคะต้องรักษาความเงียบสงบนะ สวยมากๆ ไม่ต้องพักที่นี่นะคะ เข้ามากันได้นะ โอ้สวยงาม ใจ Style คิดว่ามันคุ้มสุดๆเลย ถ่ายพี่พึ่งกัน บอกเหมาะกับพรีเวดดิ้ง บรรยากาศสุดยอดเลย
เดี๋ยวเดินตามไป
มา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  ทำไมมีความสุขจังเลย ไป ที่นี่จะปิด6 โมงนะคะ อย่าลืมมานะ เพราะว่าช่วงพระอาทิตย์ตกเนี่ย แสงสวยมากๆ หรือจะมาอีกทีสัก7 โมงเช้านะ บอกกันเลยช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยว นะคะ จะกลับบ้านกันแล้วนะสำหรับ VIP สำหรับคนที่มาพักที่นี่นะ บอกแล้วว่าโครงการเนี้ยน่ามาจริงๆนะ ที่นี่เขาใหญ่ Kensington รีสอร์ทการ์เด้น ยังไงบ้างคะกับคลิปในครั้งนี้นะคะ ขวัญใจ Style พาทุกท่านนะคะ มาใช้สิทธิ์เที่ยวไปด้วยกันลด 40% เลยนะคะ ก็ปรากฏว่าสิทธิ์นี้ใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็ค่าที่พักลดลงตั้ง 40% เลยนะคะ จ่ายในราคาถูกมากๆนะคะ แล้วแถมยังได้คูปองมูลค่า 600 บาทอีกต่างหากนะคะ คูปองนี้สามารถใช้เพื่อจะซื้ออาหารนะคะ หรือซื้อเครื่องดื่มภายในโรงแรมเนาะ แล้วสิทธิ์จะใช้ได้ถึง 600 บาทนะคะ เช่นเราซื้ออาหาร 1,000 บาท เราจะได้ส่วนลด 400 บาทนะคะ ก็คือ 40% นั่นเองนะคะ ก็ เป็นยังไงบ้าง อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ ช่วงนี้ช่วยพากันไปเที่ยวเนาะนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับขวัญใจ Style ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า